อันนี้ตามความเป็นจริงเมื่อเราไม่รู้จักความสุขความทุกข์ อันนี้ตามความเป็นจริงแล้วเราก็ มีความเห็นผิดอยู่เรื่อยไปเท่านั้น ฉะนั้นพระพุทธเจ้า ท่านจึงได้ให้ทำความรู้จักมันว่า อารมณ์ทั้งสองประการนี้ เป็นข้าศึกแก่เราเสมอไป เรายังไม่รู้สึกมันเมื่อไร เราก็ยังไม่พ้นทุกข์ตราบนั้น ดังนั้นเราจึงต้องปฏิบัติ ให้เป็นสัมมาปฏิปทาตามแบบของพระพุทธเจ้า เช่นว่าศีลคือความรักษากายวาจาให้เรียบร้อยไม่มีโทษ สมาธิความตั้งใจมั่น ปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารเหล่านี้ เป็นต้น กลุ่มที่ทำกรรมฐานนี้บางกลุ่มก็เห็นว่าศีลไม่ต้องปฏิบัติก็ได้ สมาธิไม่ต้องปฏิบัติก็ได้ ยืนเดินนั่งนอนอยู่เฉยๆทำให้มีสติอยู่แล้วพอเท่านั้น นั่นก็ดีเหมือนกัน แต่ไม่ดีแบบของพระพุทธเจ้า เช่นแมวมันมีสติเหมือนกัน แพะก็มีสติ เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันเป็นมิจฉาสติ ไม่เป็นสัมมาสติ เราจะไปถือเอาเช่นนั้นไม่ได้ ได้อยู่แต่ว่ามันไม่ถูกทางพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนานี้ถือว่าให้มีสติรู้อยู่ ก็คือให้รู้ความผิด และความถูกต้องนั่นเอง เมื่อรู้จักความถูกความผิดแล้ว ก็ให้ลงมือปฏิบัติ คือละความชั่วทั้งหลายนั้น ประพฤติปฏิบัติความดีทั้งหลายให้เกิดขึ้นเท่านั้น ดังนั้นสติในทางพุทธศาสนานี้ เมื่อหากว่าใครมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่แล้ว การกระทำความชั่วทั้งหลาย เรารู้แล้วเราก็จะละ เมื่อละแล้วรู้สึกว่าความชั่วมันหายไป ความดีเกิดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นการรักษาศีลคือการรักษากายของเราไม่ให้เกิดโทษ ไม่ให้เกิดความชั่วขึ้นมา ให้มีเมตตากรุณามุทิตาแก่เพื่อนมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานด้วยกัน นี้ถูกแล้ว วันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้ไปบิณฑบาตที่สมาคมธรรมาวุธ ซึ่งเป็นสมาคมที่ทุกๆประเทศมารวมกันปฏิบัติธรรมประจำโลก เมื่อเสร็จแล้วได้พูดถึงคริสตศาสนา เราได้อธิบายให้รวมกัน พวกเขาซึ้งใจในคำพูด และความเห็นของเราเป็นอย่างยิ่งด้วย ตอนเย็นมีการประชุมนายกของวัดธรรมปทีปทั้งหมด เขาปรึกษากันว่าด้วยเรื่องได้พระมาแล้วจะทำอย่างไรต่อไป วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่ ยี่สิบ ไปเยี่ยมด็อกเตอร์สารธิยาที่วัดของท่าน ท่านได้พูดถึงเรื่องจะหาที่ตั้ง การอุปสมบทพระในกรุงลอนดอนนี้ ท่านก็เห็นด้วยเพราะที่ท่านได้บวชให้เป็นเพียงสามเณรเท่านั้น และท่านนำอะไรต่ออะไรไปหลายอย่างในวัดของท่าน ท่านจะเป็นพระผู้ใหญ่ที่สุดในลอนดอนนี้ นั่งกรรมฐานตามเคย ปฏิรูปประเทศ หลวงพ่อมีความเห็นว่าประเทศอังกฤษเหมาะที่จะเป็นศูนย์กลางเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกลไปในตะวันตกได้ ด้วยอาศัยปัจจัยพื้นฐานหลายประการ โดยสภาพทางภูมิศาสตร์ ประเทศอังกฤษ ประเทศไทย ที่ไม่ใหญ่โตมากนัก การคมนาคมติดต่อกับประเทศอื่นๆ ทั้งในแถบยุโรปและอเมริกา ก็เป็นไปโดยสะดวก อีกทั้งพระพุทธศาสนาก็ไม่ใช่ของใหม่ทีเดียวสำหรับประเทศอังกฤษ ซึ่งเคยปกครองอินเดีย ศรีลังกา และพม่ามาก่อน ในมหาวิทยาลัยก็มีหลักสูตรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ภาษาบาลี และสันสกฤตอยู่หลายแห่ง ฉะนั้นถึงแม้ว่าผู้ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ ยังจำนวนน้อย แต่ก็มีการยอมรับในหมู่ปัญญาชนว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนามีเหตุผลน่ารับฟัง มีคำสอนที่ละเอียดลึกซึ้ง ประกอบกับในปัจจุบัน การทำสมาธิได้รับความสนใจจากคนทุกระดับในสังคม เพราะเห็นว่าอย่างน้อยก็เป็นวิธีผ่อนคลายความตึงเครียด ซึ่งมักจะมีปัญหาใหญ่ของคนในสังคมที่เจริญในด้านวัตถุแล้ว แต่ละเลยทางด้านการพัฒนาจิตใจ อันหนึ่งในสมัยปัจจุบันชาวตะวันตกกำลังมีความวิตกกังวลอย่างมาก เกี่ยวกับเรื่องสภาพของความเสื่อมโทรมของธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และรู้สึกมีความซาบซึ้งประทับใจในหลักคำสอนพระพุทธศาสนา ซึ่งเน้นการดำเนินชีวิตให้กลมกลืนกับธรรมชาติ ให้มีความเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งสอดคล้องกับหลักนิเวศวิทยาได้เป็นอย่างดี หลายคนจึงเห็นว่าพุทธศาสนาเข้ากันได้อย่างดีกับอุดมการณ์ของคนที่มีความเป็นห่วง ต่อสถานการณ์ของโลกปัจจุบัน หลวงพ่อได้ปรารภความเห็นของท่านเกี่ยวกับการเผยแผ่ธรรมะในประเทศอังกฤษ ให้ญาติโยมไทยในกรุงลอนดอนฟังว่า อาตมามีความเห็นว่ามหาชนในประเทศนี้มีปัญญาชน ถ้าหากว่าเราให้ความเห็น ลึกซึ้งเข้าไป เขาก็จะเข้าใจง่าย และอาตมาก็ได้อธิบายธรรมให้ฟัง เขารับไปพิจารณา อาตมาเห็นว่านิสัยปัจจัยของชาวตะวันตกนี้ น่าจะดำเนินในทางพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ในเมืองไทยเราดูอยากจะหยุดกันเสียทีแล้ว อาตมาเห็นกิริยาของประชาชนที่นี่ เป็นกิริยาที่เขายังไม่ดี แต่เมื่อพูดถึงความลึกซึ้งจริงอาตมาเห็นว่าเขาจะไปได้ง่าย บ้านเขานี่นะ พันธุ์ผลไม้เขาก็ดี พื้นดินเขาก็ดี แต่ไม่มีใครทำสวน ไม่มีใครจะมีความรู้สอนคนในที่นี้อย่างเมืองไทย อาตมาเห็นว่าถ้าเข้ามาทางตะวันตกนี้แล้ว ไม่ต้องพูดมาก อาตมาจะเปรียบเทียบให้ฟัง เรามีผลไม้หยุดใบหนึ่ง เราจะให้เขากิน บอกให้นิดเดียวว่าผลไม้นี้อร่อยเท่านั้น มันจะเปรี้ยว มีหวาน มีเค็ม ไม่ต้องอธิบาย บอกแต่ว่าผลไม้นี้อร่อย ทีนี้เขารับผลไม้นี้ไปกิน ความอร่อยเปรี้ยวหวานมันเค็มไม่ต้องไปบอกเขาหรอก เขาจะรู้เอง ทั้งนั้น ชาวตะวันตกต้องสอนอย่างนี้ คนมีปัญญาไม่ต้องไปสอนมาก วิชาทุกวิชานี่นะต้องเห็นเอง คือบอกไปแล้วก็จะเห็นไม่ชัด ต้องดำเนินให้เห็นเอง จึงจะรู้ความจริงได้ เอาผลไม้นี้ให้เขาทานเสีย รสของผลไม้นี้ไม่ต้องตามไปบอกเขาแล้ว เขาจะรู้เองทั้งนั้น และกับญาติโยมชาวกรุงลอนดอนเอง หลวงพ่อก็ได้ปฏิสันถานในทำนองอย่างเสียงดังนี้ อาตมายินดีเมื่อเห็นชาวกรุงลอนดอน เหมือนเห็นพี่น้อง จะเปรียบให้ฟังว่าดินก็ดี พันธุ์ผลไม้ก็ดี แต่ไม่มีใครมาปลูก มาทำสวนอย่างนั้นแหละ ปฏิรูปประเทศ พอสมควร จิตใจคนก็ดี สถานที่ก็ดีดินฟ้าอากาศก็ดี สมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งหมด แต่ว่าไม่มีใครมาสั่งสอน ประกาศพระพุทธศาสนาให้เข้าใจ มีความสุขยิ่งไปกว่านี้ เหมือนพันธุ์ผลไม้ก็ดี ดินก็ดี แต่ไม่มีใครมาปลูก อาตมารู้สึกอย่างนั้น ดีไหม โยมจะเอาพระมาประกาศพระพุทธศาสนาที่นี่ดีไหม หนึ่งเดียวเท่านั้น หลวงพ่อใช้ภาษาธรรม ประกาศพระศาสนาให้กว้างไกล แพร่หลายไปในต่างแดน ด้วยประจักษ์ในความเป็นสากล ไม่เลือกชั้นวรรณะ เมื่อเห็นสมควรด้วยโอกาสเวลาและสถานที่ จึงเริ่มงานเผยแผ่อย่างไม่มีรอรี พระพุทธศาสนานี้ เรื่องธรรมะนี้นะ ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาไทย ภาษาลาว ภาษาอะไรอะไรทั้งหมดนั่นแหละ อาตมาเห็นว่าเป็นเรื่องเล็ก ภาษาธรรมนี้ไม่ใช่ภาษาอะไรทั้งนั้น มันเป็นภาษาของธรรมะ เช่นน้ำร้อนนี่นะมันร้อน ทีนี้ให้คนไทยเราเอามือไปจุ่มดูซิ จะรู้สึกอย่างไร ให้เขมรเอามือไปจุ่มดูซิจะรู้สึกอย่างไร ให้คนจีนเอามือไปจุ่มดูซิจะรู้สึกอย่างไร ทั้งหมดรู้สึกอย่างเดียวกัน นั่นคือภาษาธรรม ถ้าถึงความจริงแล้วมันเป็นอันเดียวกันทั้งหมด จะรู้สึกว่ามันร้อน แต่คำพูดที่ว่าร้อนนั้นมันต่างกัน เขมรพูดไปอย่างไทยก็พูดไปอย่าง ฝรั่งก็พูดอีกอย่างหนึ่ง นี่มันต่างกันเท่านั้น แต่ความหมายอันเดียวกัน เมื่อมนุษย์เราจิตใจเข้าถึงอันเดียวกัน ไม่ต้องพูดกันมากเลย มองดูก็รู้เรื่องกันแล้ว อาตมามีความเห็นอย่างนี้ พอก้าวเข้ามาที่นี่ บัวบานในตะวันตก เมื่อพิจารณาเหตุปัจจัย และสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่าง รวมกันแล้ว หลวงพ่อจึงได้ตัดสินใจรับคำอาราธนา จัดตั้งสาขาปฏิบัติธรรมของวัดหนองป่าพงขึ้นในประเทศอังกฤษ โดยมอบหมายให้พระอาจารย์สุเมโธ และพระอาจารย์เขมธรรมโม ซึ่งมาสมทบภายหลัง อยู่ดำเนินงานเผยแผ่ตามคำนิมนต์ของมูลนิธิ อี เอส ที ทั้งนี้หลวงพ่อได้ย้ำให้รักษาข้อวัดปฏิบัติที่เคยนำพาทำที่เมืองไทย เช่นการออกบิณฑบาตเป็นนิจ การไม่ย่อหย่อนในพระวินัย ครั้งหนึ่ง พระอาจารย์สุเมโธกราบเรียนหลวงพ่อทราบว่า มหาเถรสมาคมประเทศลังกา ได้มีมติผ่อนปรนให้พระที่มาอยู่เมืองอังกฤษจับเงินได้ เพื่อความสะดวกหลายๆประการ แต่หลวงพ่อไม่เห็นด้วยและกล่าวแย้งว่า อันนี้มันไม่ดี มันแก้ปัญหาของพระพุทธเจ้าในทางที่ดีนั้น ท่านให้เขียนใบปวารณา ในใจความว่าข้าพเจ้ามีศรัทธา ถวายปัจจัยเป็นมูลค่าห้าสิบบาท หรือร้อยบาท หรือห้าร้อยบาท เมื่อพระคุณเจ้าต้องการปัจจัยสี่อันควรแก่พระคุณเจ้า จงเรียกร้องเอากับไวยาวัจกรเทิน แล้วถวายใบปรวนาให้พระ ตัวปัจจัยก็มอบให้ไวยาวัจกร อย่างนี้ก็ดี หรือท่านไปองค์เดียวรับเงินไม่ได้ ท่านก็ให้เก็บไว้ที่โยมก็ได้ เมื่อต้องการให้เขียนหนังสือมาเอาเอง มาเอาเงินนี้ ให้รถไปรับก็ได้ จะสะดวก แต่มันยากหน่อย ถ้าเอาตามคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆอย่างนี้ก็ได้ ถ้าไม่มีสตังค์ก็เดินเอาสักหน่อยก็ได้ ก็เพราะว่าต้องรักษาพระวินัยให้ยืนนานถาวร ต่อไปพระมีเงินทอง ซื้อเองขายเองหมด ไม่มีพระบริสุทธิ์ในเมืองไทย เมืองอังกฤษ ในแผ่นดินนี้ไม่มี หมด อันนี้ถ้ามันดีที่สุดแล้วพยายามสงวนไว้ รักษาไว้ให้ดี ให้สะดวกเกินไปมันก็ประมาท มันประมาทได้ ยืดหยุ่นแต่ไม่ย่อหย่อน หลวงพ่อเห็นว่าพระวินัยและข้อวัดปฏิบัติ แม้จะไม่ให้เป็นที่ย่อหย่อน แต่ก็ต้องยืดหยุ่นบ้างพอสมควร เพื่อปรับเข้ากับสภาพสังคมและชุมชนที่สงฆ์อาศัยอยู่ โดยไม่ยกประเพณีที่ถือกัน คนละอย่างขึ้นมาเป็นข้อขัดแย้ง ทำให้บาดหมางใจกัน งานเผยแผ่พระศาสนาในต่างแดนเฉพาะอย่างยิ่งประเทศตะวันตก ซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีต่างจากของไทยมาก ต้องใช้อุบายที่เป็นกุศลในการปรับตัว อย่างชนิดที่บัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่น แต่เอาตัวปลามากินได้ จะเอาของเราท่าเดียวก็ไม่ได้ ต้องดูของเขาก่อน ไม่เฉพาะแต่เมืองนอกเท่านั้น แม้แต่เวลารับนิมนต์ไปฉันในที่เมืองอุบลนี้ หรือไปร่วมฉันกับทางวัดบ้าน ก็ดูพิธีของเขาบ้าง ไม่ทิ้งเสีย หายไม่เป็นอาบัติ ไม่ขัดกับพระวินัยโดยตรง แต่อาจจะขัดกับกฎระเบียบที่เราตั้งของเราเอง ก็รู้จักผ่อนปรนแก้ไข จึงจะฉลาด เช่นของบางอย่างเขาถวายก็รับไว้ อย่าฉันเสียก็หมดเรื่อง ไม่ต้องไปพูด ต้องกับปิ ก่อนมันจะขัดกัน แต่ถ้าโยมของเราอยู่จะกับปิก็ได้ ไม่มีอะไรสมควรฉันไม่ผิด ก็ฉันเสีย สบายสบาย ในวันแรกที่หลวงพ่อเดินทางไปประเทศอังกฤษนั้น เครื่องบินได้เกิดอุบัติเหตุมีเสียงระเบิดดังมาจากด้านหลัง ต้องนำเครื่องลงจอดอย่างฉุกเฉินที่สนามบินกรุงโรม ประเทศอิตาลี เมื่อกัปตันนำเครื่องลงสู่ลานบินโดยสวัสดิภาพแล้ว ก็มีรถมาขนถ่ายผู้โดยสารออกจากเครื่อง หลวงพ่อและพระอาจารย์สุเมโธได้ขึ้นรถทีหลังผู้โดยสารอื่น ซึ่งเต็มแน่นไปหมด และส่วนใหญ่ผู้โดยสารเป็นผู้หญิง พระอาจารย์สุเมโธได้คอยสังเกตท่าทีของหลวงพ่อว่า ท่านจะพาทำอย่างไรกับสถานการณ์เช่นนี้ ซึ่งถ้าเป็นเมืองไทยก็ไม่มีปัญหา เพราะผู้หญิงจะหลบหลีก ทางให้กับพระ หลวงพ่อพิจารณารูปการแล้วก้าวขึ้นรถ ยืนปะปนไปกับในหมู่ผู้หญิงเหล่านั้น ก่อนออกเดินทางจากเมืองไทย พระอาจารย์สุเมโธเคยคิดสงสัยอยู่ว่า หลวงพ่อจะปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อไปเมืองนอกครั้งแรกในชีวิต แต่เมื่อได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เดินทางจากเมืองไทย ก็หมดความสงสัย เพราะภูมิปัญญาหลวงพ่อแสดงไหวพริบปฏิภาณในการปรับตัวเข้าสู่ความเหมาะสมได้ดีเสมอ ตลอดเวลาที่อยู่ประเทศอังกฤษ ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางวัฒนธรรม ความแตกต่างในขนบธรรมเนียมประเพณี ไม่ได้เป็นข้อยุ่งยากสำหรับท่านแต่อย่างใดเลย ครั้งหนึ่งตามเส้นทางบิณฑบาต มีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง เข้ามาทำกริยาก้าวร้าวแสดงท่าทางดูหมิ่น จนพระอาจารย์สุเมโธกลัวจะมีเรื่องจึงเตรียมตัวป้องกันหลวงพ่อแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้มีท่าทีสะทกสะท้าน คงเดินบิณฑบาตไปเรื่อยๆ ไม่พูดไม่โต้ตอบอะไร เมื่อกลับถึงประตูวิหารขณะที่พระอาจารย์สุเมโธเข้าไปรับบาตรท่านยิ้มน้อยๆแล้วก็พูดว่า สอนดีนะเมืองอังกฤษเนี่ยสอนดี ปรับตัว แต่บางครั้งหลวงพ่อแกล้งไม่ปรับตัวเพื่อเตือนสติลูกศิษย์ เช่นวันหนึ่งจำเป็นต้องเดินทางไปกับรถไฟใต้ดิน ทุกคนเดินเร็วราวกับวิ่ง พระและโยมที่ไปกับหลวงพ่อก็เหมือนกันแทนที่จะรีบตามคนอื่น หลวงพ่อกลับเดินช้าเป็นพิเศษ ทีแรกลูกศิษย์อดรำคาญไม่ได้ แต่แล้วก็รู้สึกตัว รถไฟออกทุกห้านาที เรารีบไปทำไม เดินธรรมดาธรรมดาด้วยสติไม่ดีกว่าหรือ ปฏิบัติเลยพระเจ้า ชาวอังกฤษส่วนใหญ่ยังนับถือศาสนาคริสต์ หลวงพ่อมีโอกาสสนทนากับชาวคริสต์บ่อย ครั้งหนึ่งหลวงพ่อได้ไปเยี่ยมโบสถ์แห่งหนึ่ง บาทหลวงถามท่านผ่านล่ามว่าการปฏิบัติโดยไม่มีการสวดอ้อนวอนแล้วจะเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าได้ไหม หลวงพ่อยิ้มแล้วตอบว่า เลยพระเจ้าขึ้นไปอีก อีกครั้งหนึ่งท่านได้แสดงทัศนะต่อความเชื่อในพระเจ้าว่า คนเราเกิดมาชีวิตหนึ่ง บางคนไม่รู้เรื่องกิเลสทั้งๆที่ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อละกิเลส แต่บางคนไม่ละ ปล่อยไปตามเรื่อง ในที่สุดจึงกลายเป็นคนไม่มีที่พึ่ง ไม่รู้จักตนเอง ที่พึ่งอื่นไม่มี ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้เพราะมีแต่กิเลสเข้าครอบงำ จึงกลายเป็นคนไม่มีที่พึ่งตลอดชีวิต บางคนคิดจะ พึ่งพระเจ้าบนฟ้า ได้แต่รอให้พระเจ้ามาช่วย ความจริงตัวเองก็ช่วยตัวเองได้ แต่ไม่รู้จักช่วย ไปรอให้ผู้อื่นมาช่วย จึงต้องตายเปล่า